เอา
อ่อนหรือเปล่า
มาดูของอ่อนดิ
โอ้ยมันอ่อนไปไหมเนี่ย
ไม่อ่อนก็เลือกเอาตัวแก่สิโอ้ยแคตี้มันอ่อนพอดีหวาน
ตัวนี้ตัวนี้อ่อนไปเอาเก็บ
เออเอาเอาตัวมันหวานเอาจะพัก
กำทักบาท
กำละสิบบาทเรื่องเจ๊
เอามาเบิ่งอีกกำนึงเอาเอาเม็ดใหญ่ๆนะ
อ่ะเม็ดใหญ่ๆโอเค
เออ เม็ดเล็กไม่เอา
นี่เม็ดใหญ่ชอบของใหญ่ต้องแบบนี้ตอนนี้ของใหญ่
แน่นอน อืม
ของใหญ่นะ
ยายไปไหนยายรัตไปไหน
ยารัตก็อยู่บ้าน
เหรอเธอหาเงินเลี้ยงยายรัตเหรอตอนเนี้ย
ใช่
ตายแล้วทำไมยายรัตเขามีบุญขนาดนั้นอ่ะ
อ่า
ผู้ชายหาเงินเลี้ยงด้วย
อ่า
สนับสนุนทุกการ ทุกๆความขยัน มีทอนไหมเนี่ย
ใบหยัง
ใบลอย
มีครับ
เอามา
ไปหาน้ำเดียวหมักบัว
อ่าหากับยายค่ะ
มาขาย ครับ
โอ้ยายเราก็มีความสุขแหละเนาะมีบุตรทรงบุตรทรายแบบว่าเออ
เออ
มีคู่ชีวิตคู่ครอง
บ้าลูกชายนะอย่าว่าเป็นทีบนะบริแม่นผัวเมีย
เอาบะเป็นลูกชายบะ
บริแม่นผัวเมียนะ
เอาฉันเข้าใจผิดมาตลอดเหรอ
ลูกชายนะ
เอาฉันเข้าใจผิดมาตลอดตัวสั่น
แม่น
ฉันละว่าอยู่กันแบบผัวเมียไม่ใช่
บ้าบ่แม่นได้ลูกชายนะผมเป็นลูกอุปถัมภ์ลูกเลี้ยง
โอ้ โอ้โอเคจะได้เข้าใจตามนั้น
ครับ บ่แม่นผัวเมียไหน อย่าคิดผิดไหน
อืม
เออแล้วบ่ได้หึงบ่ได้หวงหาผู้สาวให้บ่
ว่า โอ้
ไปเที่ยวอยู่เมืองจ้างกันละสองสามพันเมื่อกี้
อ๋อเออสุดยอด
พาไปหาผู้สาววะ เอาแม่แม่นมแม่อุปถัมภ์แม่
เออเออเออโอเคทำมาหากินช่วยกันนะ